หมดแรง ทำอะไรหมดแรง คำถาม ตรงนี้ก็คือที่พักยกของเรา เสียงอะไรอีกเนาะ ตรงนั้นก็คือโต๊ะประธาน ตรงนี้ก็คือที่พักยกของเรา ร้านเราก็จะปิดมาหลายวันแล้ว ร้านเราก็ประมาณนี้ ตัดตะกี้ ที่ล้างจาน เต็ก ก็จะหยดหน่อยหนึ่ง ยังเหลือ นั่นๆ ก็จะมองเห็นทุ่งนาเลย ร้านเรา อันนี้มะละกอ <laughs> สดๆ จากสวนนะ คุณผู้ชม พามาดู ร้านเราก็ติดกับทุ่งนา ข้าวปีนี้สวยนะนี่ ไม่เคยทำมา 10 กว่าปีแล้วตรงนี้ มาปีนี้ทำ โอ้โห สวยพรึบเลย ตัดตะกี้เหนื่อย หมดแรงมาจากนา แล้วก็มานอน แล้วก็พาเพื่อนๆ มาดู ที่ยังเสียงอะไรพรึบทางนู้น วันนี้มีลมแรง ลมดี อ่ะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ พามาดูข้าวเบานะเนี่ย ข้าวเบาอยู่ข้างร้านของเรานั่นเอง พรุ่งนี้ก็จะดำเนินการต่อ ตัดตรงนั้นให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อย ต้องคอยดูว่าข้าวเบาของเราติดร้านของเรา ผลประกอบการจะเป็นเช่นไร เฮ้ย จะเป็นเช่นไร มันเป็นลิเกหลงโรง จุ๊บจุ๊บ สวัสดี เฮ้ย สวัสดี